สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับมารับชมกันต่อในรายการ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ครับวันนี้มาชมเกมระหว่างเรอัลมาดริด เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วครับคู่นี้จะแข่งจริงค่ำคืนวันพุธที่ 9 มีนาคมเวลาตี 3นะครับถ่ายทอดสดผ่านทางช่องบินสปอร์ต 1ให้เราแฟนๆชาวไทยได้รับชมกันนะครับแต่ว่าคู่นี้ก็จะคาบเกี่ยวในช่วงเช้าตรู่ของวันพฤหัสบดีนั่นเองนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่สับสนเรื่องเวลาในการรอรับชมสำหรับคู่นี้แหละครับผม เกมนัดแรกครับผลงานที่เจอกันในรอบ 16 ทีมที่ผ่านมาที่พาร์เตอร์แพงส์เกมที่บ้านของปารีสก็เกมนั้นเนี่ย จบลงด้วยชัยชนะของปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยสกอร์เหนือมาดริด 1-0 นะครับจากประตูชัยของ คลียน เอ็มบัปเป้ครับเชื่อว่าค่ำคืนนี้ที่จะต้องเจอกันในนัดที่ 2 จะเป็นเกมตัดสินว่าทีมใดจะผ่านเข้าสู่ รอบ 8 ทีมสุดท้าย ก็ต้องมาลุ้นกันเลยครับว่าจะเป็นเรอัลมาดริดหรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ รับชมกันก่อนจริงเพื่อความบันเทิงแล้วก็การฝึกภาคบรรยายฟุตบอลจากแอดมินเก่งจากช่อง YouTube เก่ง PC Gamer นะครับ รอการสักครู่นะครับใกล้จะได้ชมเกมคู่นี้แล้วรายชื่อของฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับประตูเป็นทีโบกุตัวครับหลังมีดานี่กาวาคาวเอเดมิลิเตาดาบิดอาราบามาเซโลนะครับแดนกลางมีคามาวิงกาลูกาโมริชบาเบเด้ครับสามประสานเป็นคาริม เบนเซม่าวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็โรดิโก้นะครับ 4-3-3 ของฝั่งเรอัลมาดริดในวันนี้แหละครับ ถ้าจะยื้อต่อเวลากับปารีสที่ต้องยิงให้ได้1ประตูก่อนนะครับลุ้นตีเสมอให้ได้ก่อน เกมแรกพ่ายมา 0-1 นะครับมาดริดเจ้าบ้านวันนี้ ฝั่งของปารีสมาดูฝั่งของทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงกันบ้างนะครับประตูเป็นดอนนารุม่าครับกำลังมีอัชราฟฮาคิมีมาควินยอสเพรสเนลคิมเพมเบ้นะครับโนโนเมนเดสกลางบีดานิโลเปเรล่ามาโกเวรัตติอริสเกะครับสามประสานครับเป็นเรียนเอ็มบัปเป้ลีโอเนลเมสซี่และเนย์มาร์ครับ ก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์ของค่ำคืนวันพุธเลยก็ว่าได้นะครับห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับรับชมก่อนจริงผ่านช่องของเรากันก่อนครับเกมเริ่ม เป็นเจ้าบ้าน เรอัลมาดริดได้เริ่มก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวาครับ ฝั่งของปารีสครับทีมเยือนบุกจากขวาไปซ้าย มาดริด เน้น control บอลด้วยความรวดเร็วครับแล้วบาเบเด้ออกมาให้กับโรดิโก้ ด้านในบีเชื่อมอยู่ครับเข้า จะเน้น เล่นทางขวาแล้วบอลถึงเบนเซม่าโยกหนีมาได้แล้วไหลมาได้ซัดจังหวะนี้โอ้โหว่าไปติดเซฟของดอนนารุม่าครับ จังหวะสอดขึ้นมาโอ้เจ้าบ้าน ทำเร็วครับลูกยิงของวินิซิอุส โอ้สักครู่ครับได้สอดขึ้นมาตวัดยิงเร็วว่าตรงตัวของดอนนารุม่ามาดริดบีบได้ครับมาทางขวาใหม่ที่โรดิโก้ เจอแวร์ตีมาขวางไว้แล้วหนีโอ้โหต้องหยุดไว้ก่อนเลยครับ ยอมครับ โอ้นูโน่เมนเดส อัดใส่โรดิโก้เลยครับเพราะถ้าปล่อยไปนี่อันตรายนะครับ โดนทักทายไปกันแล้วก่อนหน้านี้โอ้โห โปเชตติโน่ ลูกทีมก็ต้อง ทำใจต้องตัดแล้วครับจังหวะมันสู้อันตรายครับให้โรดิโก้หลุดไปนะครับมาดริด เร่งเครื่องเดินเกมเต็มที่ตั้งแต่เริ่มไม่กี่นาทีนะครับ ว่าต้องการประตู ตีเสมอให้ได้ก่อนครับเปิดมาตอนนี้ปารีสนำอยู่ 1-0 ครับเรียลไทม์ สกอร์จากเกมนัดที่แล้ว <laughs> เกมเดือด ครับเป่าหยุดเกมแล้วก็เป็นฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับได้ฟรีคิก ได้เปรียบอยู่1ประตูนะครับพวกเขาก็ยัง ไม่ได้เร่งอะไรมากมายเลยครับเปิดให้เจ้าบ้านได้ลุยก่อนแล้วก็หาจังหวะ ที่จะตอบโต้กลับมาครับเอ็มบัปเป้ไหลมาที่ลีโอเนล เมสซี่โอ้โห มิลิเตาไปเล่นหนักแล้วผู้ตัดสินยังโอ้ใบแดงครับโอ้โห โอ้มิลิเตา ไม่มีเตือนแต่ต้องดูภาพช้าว่ายังได้โอ้ยเข้าเท้าลีโอเนล เมสซี่ครับ โอ้เราต้องเปลี่ยนนะครับมาดริดโอ้โห ถอดโรดริโก้ออกแล้วเป็นนาโชลงมาแทนครับโอ้โหเหลือ10คนครับเจ้าบ้านเรอัลมาดริดครับสถานการณ์ แล้วฟรีคิกครับเนย์มาร์รับมาที่ ระยะ21หลามีเอ็มบัปเป้อยู่แล้วหลอกให้ดูที่ขวาของเนย์มาร์ของโค้งโอ้โหโอ้ 1-0เลยครับสกอร์รวมเป็น2-0ครับเสียมิลิเตาไปแล้วก็มาเสียประตูด้วยครับมาดริด โอ้โหเนย์มาร์ครับ ยิงได้เฉียบขาดเหลือเกินครับปั่นหนีมือของทีโบตัวเข้าไปครับ โอ้เอ็มเป้หลอกให้แล้วยิงบอลพุ่งมาไม่โค้งเท่าไรแต่ว่าโอ้โหเบียดเสาเข้าไปเลยครับมาไม่ทันครับตัว พยายามขยับมาแล้วครับนี่แล้วก็พอเห็นบอลนี่มันพุ่งมาแล้วครับโอ้โหเจ้าตัวไม่ทันจริงครับ ต้องชมเนย์มาร์เลยยิงได้อย่างสุดยอดเอาละครับ 1-0 ครับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับบุกมานำมาดริดแล้วครับ ได้ประตูเร็วครับในเกมวันนี้ในฐานะทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับครับมาดริดตอนนี้สถานการณ์ ตามด้วยสกอร์รวม2ประตูแล้วครับโอ้โหแล้วเสีย มิลิเตาไว้แล้วต้องถอดโรดริโก้ที่น่าจะมีส่วนในเกมรุกด้วยนะครับนาโชลงมายืนแทนก่อน ครับข่าวต้องเติมขึ้นมาช่วยแล้วโอ้โหเหลือ10คนเมนเดสดักได้ครับให้เวลติ ออกมาซ้ายเอ็มบัปเป้เลือกเมสซี่แล้วยิงขึ้นมาเอ็มบัปเป้ครับหลุดมาทางซ้ายแล้วตามไปเสียบโอ้โหข่าวยังแม่นอยู่เอ็มบัปเป้ได้คืนเมนเดส เอ็มบัปเป้ย้อนกลับมาแล้วโอ้โหบาเบเด้ครับ เกมรับ ต้อง มีสมาธิมากกว่าเดิมเพิ่มขึ้นเลยครับเหลือผู้เล่นน้อยกว่าด้วยครับมาดริด ทุ่มของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ อดิสเกมาเอเป้ย้อนคืนไปเตมาดานิโลครับโอ้โหได้ซัด ว่าดิโบกตัว โอ้โหนี่ถ้าเสียอีกนี่งานหนักเลยนะครับ สีหน้าก็ยังดูเคร่งเครียดอยู่นะครับเพราะว่าพวกเขานำอยู่2ประตูก็จริงแต่ว่านี่คือซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับ เมสซี่ เวลายังเหลืออยู่เนี่ยปล่อยมาดริดเล่นง่ายๆไม่ได้แล้วซัด <laughs> ติดบล็อกแล้วก็เข้า บาเบเด้ ผ่ามาก่อนครับให้กับเบนเซม่าแล้วมีทางซ้ายจะได้ใช้ความเร็วไหม <laughs> โอ้โหเนย์มาร์ครับมาขอวัดกับวินิซิอุสหน่อยครับ เบเดสเอ็มบัปเป้ เล่นกันง่ายขึ้นแล้วเอ็มบัปเป้มาเลยครับจีด้านในเจอกราโชติดอยู่เบนเซม่าลงมา หลวงบอลเองแล้วต้องพาไว้ครับเพื่อนยังขึ้นมาไม่ทันก็ต้องเปิดหน้าแรกแล้วครับไม่มีอะไรจะเสียครับฝั่งของมาดริด ไปตั้งรับก็มีแต่จะรอให้เสียตัวเพิ่มมากขึ้นครับต้องเร่งแล้วคามาวิงก้า ทางซ้ายขอเติมไม่ได้คามาวิงก้าเลือกมาวินิซิอุสยาวไปก็ติดมาขึ้นยอสแล้วกิมเพเบ้ครับ เดียมาหม่งตั้งใหม่แล้วไม่ถึงเนย์มา ทุ่มของมาดริดครับ อาราบ้า วินิซิอุส มีช่องได้กับเบนเซม่าให้กับมาเซโลครับหลุดมาทางซ้ายมาเซโลคืนวินิซิอุส แล้วตัวบอลติดแข้งติดขา <laughs> ไปไม่ได้ โอ้จังหวะจะได้ มีโอกาสได้ลุ้นนี่ก็ไม่ได้เปิดเข้าไปเลยครับวินิซิอุส รองบอลมากกว่านะครับฝั่งของมาดริดแต่นี้ตามอยู่ เอ็มบัปเป้ ได้สับโยกหนีถาดวนผ่านมาหนึ่งด่านนี้ซ้อนครับ <laughs> ต้องช่วยครับนาโชครับเขา ก็จะโดนเอ็มบัปเป้เล่นงานนะครับแล้วขึ้นมาทางขวาใหม่ครับบาเบเด้ เลือกตรงกลางคามาวิงก้าบาเบเด้ไอ้กับโมริชแล้วถึงบาเบเด้โอกาสของวินิซิอุสยิงติดเซฟโมริชยังหนุนมาได้อยู่เบนเซม่าคืนแล้วโอ้โหฮาคิมี่ รอดักอยู่แล้วไปมาทางซ้ายกับเอ็มบัปเป้เขาข่าวจะเติมสุดก็ไม่ได้นะครับต้องระวังเอ็มบัปเป้ด้วย มาเซโล อาราบ้า คามาวิงก้า ช่วงกลางกับเบนเซม่าคืนคามาวิงก้าแล้วโอ้โหไม่แม่นครับเบนเซม่าจ่าย คือเล่นแล้วเนี่ยมันจะเปิดพื้นที่กับเอ็มบัปเป้เยอะเลยครับโอ้โหแล้วขาววิ่งขึ้นวิ่งลง <laughs> ยังตามมาดักไว้ได้ กำลังจะเข้าสู่5นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับเบนเซม่าตักข้ามมาครับบาเบเด้ถึงบอลแล้วดึงจังหวะรอคืนที่เบนเซม่าแล้วโอ้โหได้จบด้วยว่าไม่ผ่านมือของดอนนารุมม่าครับ โอกาสของมาดริดครับโอ้มีเวลา เยอะเลยครับแต่ว่าโอ้โหดูยิงหักข้อครับเบนเซม่าแต่ดอนรูม่าครับ ป้องกันไว้ได้ครับ ก่อนหน้านั้นต้องนึกถึงจังหวะช่วงแรกๆครับ ออกมาปิดมุมลูกยิงของวินิซิอุสไว้ได้นะครับ แฟนๆก็ยังส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจแล้วครับ ฝั่งของเจ้าบ้าน ครับเลือกวินิซิอุสเปิดมาเร็วเสาแรกติด ดานิโลเปเรล่าครับโมงมาแล้วมาเซโล ตั้งใหม่กับวินิซิอุสพลิกหนีมาได้แล้วเปิดโอ้โหยังเกี่ยวไว้ได้ครับแม่คิมเบเบ้ไม่งั้นนี่เบนเซม่ารออยู่เลยครับมาดริดเร่งใหม่ ที่สุดท้ายของครึ่งแรกครับ มาเซโลมาโมดิชแล้วเบนเซม่ายกดีดมาใหม่วินิซิอุสเปิดมาเจอกับมาควินยอสอัดไปโอ้สุดท้ายก็โดน วินิซิอุสออกไปแล้วครับ กำลังจะจบครึ่งแรกตอนนี้ทดมานาทีครึ่งแล้วนะครับทด2นาที ก็ไม่เร่งแล้วครับฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับก็จบ ครึ่งแรกครับเป็นว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงครับบุกมานำเรอัลมาดริดที่ซานดิเอโกเบอร์นาบิว1-0นะครับสกอร์รวมตอนนี้ปารีสนำอยู่2-0ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อในครึ่งหลัง อีก45นาทีจะได้เกมสู้กันได้สนุกมากน้อยเพียงไรนะครับ กลับมาเจอกันครับผม เอาครับกลับมาชมต่อในครึ่งหลังครับ ปารีสเริ่มก่อนบ้าง เวรัตติ คู่นี้คืนวันพุธนะครับที่9มีนาคมเวลา 3:00 นครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี้แข่งกันดึก เป็นช่วง 3:00 นแล้วครับช่วงนี้เอาละครับมี มาดริดขึ้นมาใหม่แล้วครับ เนี่ยครับเขาต้องขึ้นมาช่วยเกมรุกครับแล้วโมดริชบอกให้เพื่อนขยับขึ้นมาหน่อยแล้วเบนเซม่าดีดมาดีบาเดียให้เบนเซม่าแล้วโอกาสของวินิซิอุสโอ้โห ยังไม่ได้ครับ โอ้ติสเมอร์ยังไม่ได้ในเกมนี้ครับโอ้วินิซิอุส เบนเซม่าให้มานี่หลุดแล้วครับแนวรับของปารีสมีปัญหาแต่ว่าคนนี้ที่ไม่ยอมให้ผ่านมือไปง่ายๆครับโอ้ดอนนารุม่าครับ ดูการของมาดริด โอ้เซฟจะ3 ครั้ง3คราเลยครับช็อตสำคัญของดอนนารุม่าช่วยปารีสไว้ได้อยู่ครับ อาราบ้า10 คนยังเดินหน้าลุยเต็มที่ครับ เปิดมาแล้วมงออกมาได้ครับ ได้ลูกเปเรล่าแล้วโมดิชไปแย่ง ครับข้าว ลุยมาใหม่ครับทางขวาข่าววาข่าวย้อนกลับมาบอกไว้เดียให้มาที่คามาวิงก้าคามาวิงก้าพลิก ยังไม่ได้ย้อนคืนมาวินิซิอุสโอ้โหยาวติดคิมเบ้ กับปารีสที่รอย้อนลีโอเนล เมสซี่ดีขึ้นมาที่อาดิสเก ขวาครับมีฮาคิมิประคองอยู่ เรขอ มาเองนอกกรอบเขตโทษแล้วเอ็มบัปเป้ชิงกับแวรัตตีแล้วมาโอ้โห โอ้นี่ครับเจอโอกาสได้ดีครับว่ามีช่องว่างๆเราให้ที่มาโกแวรัตติครับ2-0ครับของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับสกอร์รวมตอนนี้ครับ3-0ไปแล้วครับ โอ้มาดริด คือมันเป็นเกมที่พวกเขาต้องเดินหน้าแลกเต็มที่แต่ว่านี่ครับ ไม่มีใครตามมาโกแวรัตติแล้วต้องชมเอ็มบัปเป้ด้วยครับ เห็นช่องเรารีบให้เลยนะครับ แต่งเอาซ้ายอุตัวขยับมาแล้วครับ ห่างวันนี้ก็เรียบร้อยครับ2-0ครับโอ้โห เฉวยโอกาสได้ยอดเยี่ยมครับช็อตนี้ของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ สถานการณ์ตอนนี้เป็นใจให้กับว่าเขาจะ มีโอกาสผ่านเข้ารอบ แต่ทีมสุดท้ายน่าจะเกินครึ่งแล้วนะครับ กับสกอร์ที่ได้เปรียบอยู่เยอะเลยครับตอนนี้ แล้วก็ผู้เล่นที่มาดริด มีผู้เล่นน้อยกว่านะครับ แล้วก็พยายามสู้ครับฝั่งเจ้าบ้านบาเวเด้ เจอเข้าหนักๆนี่สไลด์ดักไว้ได้แม่นยำครับของทีมเพมเบ้ ออกซ้ายมาเอ็มบัปเป้ กลับมาตั้งที่แวรัตติใหม่นะครับลีโอเนล เมสซี่ ให้กับอลิสเก มาทางขวาให้กับฮาคิมี่แล้วมาเซโล บังได้มีเป็นเดี่ยวไปรังกันอยู่ แล้วบ้าเหยียด ไปต่อยกับเบนเซม่าครับแล้วตรงกลางคอวิก้าครับขึ้นมาทางขวามีขอกำคาว จังหวะแต่งบอลแรกไม่ดีเอ็มบัปเป้จะวัดซะหน่อยแต่ว่าโอ้โห น่าจะมีไปใช้แขนช่วยแต่งบอลแล้วครับกำคาว จังหวะที่เอาบอลลงแล้วกระโดนมานะครับ เพื่อนๆคิดว่า เจอกันจริงๆจะเป็นอย่างไรครับ ทั้งสองทีมแต่ว่าน่าจะสู้กันได้สนุกนะครับ ครับมาดริด ส่งดานิเอล เซบายอสลงมาแทนคามาวิงกาแล้วก็ปาเรเดสครับมาแทนมาโกเวรัตติของฝั่ง ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ปาเรเดสสัมผัสแรกครับไดโลเปเรล่าในตรงกลางกับอลิสเกขวา มีรออยู่ครับที่เนมาแล้วจี้มาโอกาสเลือกมาแล้วได้ซัดโอ้โหเมสซี่ โอ้ยัง 3-0 ไม่ได้ครับมานี่เมสซี่ตรงตัวนะครับซานฟรานซิสโกเซบายอส งานขึ้นมา ตอนนี้สมาธิไม่ โอ้อยู่กับเนื้อกับตัวฝั่งของมาดริดก็เร่งเกินไปครับแล้วก็ จังหวะมันก็จ่ายกันไม่แม่นแล้วครับ เบนเซม่า ยังพยายามสู้ครับ เปิดมาแล้ว วางเท้าเคลียร์ออกมาได้มาควินยอสไดโลเปเรล่า ปาเรเดสออกมาเอ็มบัปเป้ เอเบสจะขอฝ่าไปเองแล้วโอ้โหดูปาเรเดส ยังได้อยู่ครับ เมสซี่ควายให้ไม่ถึงเอ็มบัปเป้ โมดริชครับมีเซบายอสทะลุช่องมาครับให้กับวินิซิอุสหลุดมาแล้วโอ้โหเลือกย้อนกลับมาที่บาเบเด้โอ้โห โอ้ยังไม่ผ่านมือของดอนนารุม่าอีกครั้งแล้วครับ โอ้ทำทุกวิถีทางแล้วครับวันนี้ฝั่งของมาดริดครับ จะยิงใกล้ยิงไกลนอกกรอบเขตโทษครับโอ้คนนี้ปฏิเสธหมดเลยครับดอนนารุม่า นาทีที่75ครับโอ้เจ้าบ้านพยายามเต็มที่แล้วครับ
Cambio en el Madrid. Esto se anima.
อากามาดริดมีเปลี่ยนครับส่งอิสโก้ลงมาแทน
Sale del terreno de juego con el 15, Valverde.
เฟเดริโกบาเปเด้นะครับนาที ที่
Entrará en su lugar con el 22, Isco.
75ครับ ก็เต็มมุมโดย อาราบ้า มาครับวินิซิอุสแล้วตักมาติดฮากิมี่บังแย่งกันอยู่แล้วมงทิ้งออกมาได้ครับ นอกกรอบมาดริดหนุนมาแล้วโอ้ไปชนครับเบนเซม่ามาเองแล้วซัดเลยครับโอ้โห โอ้ดูแขนแข็งเหลือเกินครับว่าดอนนารุม่าครับ โอ้ยัง ยิงประตูไม่ได้ครับฝั่งของมาดริด ครึ่งหลังนี้เดินหน้าเร่งเกมเต็มที่แล้วนะครับ โอ้แต่ประตูไม่มาแล้วมาโดนทีเด็ดของมาโกเวรัตติไปนี่ครับ ครับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ก็ น่าจะตามได้ยากเลยนะครับ ก็เต็มมุมของเจ้าบ้านมาดริด อาราบ้าเปิดมาเรามงมาได้ครับไนโร มีเมสซี่มาเก็บไม่ได้ลูก้าโมดริชให้เบนเซม่าแล้วทะลุช่องมาโอกาสได้ซัดแล้วโอ้โหครับกรรมการ ไล่มาเป็น1-2ครับ ยังเหลือเวลาอยู่สำหรับมาดริดแล้วครับ โอ้แต่ต้องการอีก2ประตูนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือไม่ดูแล้วก็น่าจะยากเลยครับโอ้โหแล้วหาช่องมาแล้วต้องเป็นแต่นี่กับบาคาวครับที่สอดมาช่วยนะครับ ยิงด้วยซ้าย ผ่านดอนนารุม่าได้สำเร็จเลยครับ อาจจะมาช้าไปแล้วครับประตูนี้ของฝั่งเรอัลมาดริดครับ
Marca el Madrid. Con el 2, Carvajal.
เหลือไม่ถึง10 นาทีครับเกมนี้ปารีส ใช่ไหมครับนำอยู่ด้วยสกอร์รวมครับ3-1ครับ ส่วนเกมนัดที่2ตอนนี้ก็นำอยู่2-1ครับ เรเดส อลิสเก ก็ดีจะประคองเวลาแล้วนะครับไม่จำเป็นต้อง ไป เร่งอะไรมากมายครับฝั่งของปารีสรับเสียบอลแล้ว เอาแล้วกลายเป็นว่ายังได้อยู่เมสซี่ครับ โอ้ดูครับเข้าซ้ายของลีโอเนล เมสซี่ครับ แต่งด้วยซ้ายก็คือเราซัดเลยครับดิโอโกตัวโอ้พุ่งมาได้ทันนะครับช็อตนี้ ดูผ่อนคลายชัดเจนนะครับสีหน้าของโปเชตติโน่ เอามีเปลี่ยนบ้างครับ ฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับอังเคลดิมาเรียครับลงมาแทนนูโน่เมนเดสครับ นาทีที่86เอาครับเต็มมุม นี่มา ขอเลือกสั้นใกล้ๆกับลีโอเนล เมสซี่ยังไม่เปิดเข้าไปเลยครับเจ้าตัวพา ออกมาด้านนอกเยอะเลยแล้วโอ้โหมีช่องถึงเอ็มบัปเป้กระชากมาเอฟเป้คืนที่เดมาแล้วในกรอบเองเดมาซัดเลยครับโอ้โห ดิบูตัวแล้วจะมงซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ดีมาเรีย เข้ามานาทีสุดท้ายแล้วครับ โอ้โหไล่ไม่ทันแล้วครับฝั่งของมาดริด ครับก็เซบายอสคืนลูกาโมดริชทด4นาทีนะครับ มาเซโลเติมไปแล้วโมดริชไอกับเบนเซม่าครับเบนเซม่าที่มาเซโล เลือกมาแล้วดูที่วินิซิอุสหักกลับมาแล้วเป็นย้อนโอ้โหย้อนหลังเพื่อน ว้าดูครับ เคลียร์ออกมายาวๆเอ็มบัปเป้แล้วก็จบเกมนี้ไปครับเป็นว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงครับบุกมาชนะมาดริดได้2-1ครับของจริงไม่รู้จะเป็นอย่างไรเพื่อนๆอย่าลืมไปติดตามรับชมกันด้วยนะครับค่ำคืนวัน พุธแล้วครับที่ 9 มีนาคมนะครับเวลา 3:00 นหรือว่าเข้าสู่ช่วงเช้าวันพฤหัสนั่นเองนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยแฟนๆทั้ง2ทีมด้วยนะครับถูกใจแอด ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเก่ง PC Gamer ไปกันอีกสักช่องนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ